ไปด้วย
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่ครับ นี่คือเพื่อนเล่นของผมครับ <laughs> ที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอด เขาว่าไม่ได้วันนี้ก่อนพ่อหนีไปแล้ว <laughs> ใบบุญรู้สึกว่าจะมาจวนตัวซะเหลือเกิน <laughs> ใบบุญจวนตัวแล้วมาใบบุญมามาใบบุญมาโอ้ลูกสาวพ่อดูสิวันนี้มาอ้อนพ่อเต็มที่เลยวันนี้มาอ้อนพ่อเต็มที่เลยมาอ้อนพ่อเต็มที่เลยมามามาจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ย จะไปไหนเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะจะไปไหนเนี่ยคนนี้เนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยคนนี้เนี่ย ใบบุญไปเอาข้าวสุกให้ใบบุญกินไป บนบ้านไป ตังนะ ความสุขของคนเรามันก็ไม่เหมือนกันหรอกพี่น้อง อยู่ประมาณนี้แหละครับแต่ละคน สุขได้เล่าได้อยู่กับสิ่งที่เรารักเนาะพี่น้องเนาะ นั่นคือความสุข สุขได้เล่าจะได้เท่าอยู่กับสิ่งที่เรารักพี่น้อง นี่คือใบบุญครับใบบุญแสนซนวันนี้จะมาป้อนอาหารช้างแล้วก็ มาให้กินกล้วย ดูครับตอนนี้มาครับคุณแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วนิสัยเปลี่ยนเลยนะ
จ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้า
จ้าสวยจ้าสวย
จ้าสวยก่อน
ไม่ทำไม่ทำงอนแล้วงอนงอนงอนมีงอนมีงอน เว้ยมาขายใส่พ่ออีกมาขายกล้วย
ไม่กินเหรอ
ตัวต้องยิงให้กินครึ่งนึงถ้าลูกลูกใหญ่เขาไม่ค่อยกิน
อ้าว จ้าลืมแล้วเหรอจ้า หวานเจี๊ยบเลย เจ๊จอด
ลองดิไหม กินกินครับ
มามา มา ไม่หิวเหรอ ว่าดีหวานเลย
กินทำไมจะไม่กิน ไก่ด้วยไก่ด้วยให้ไก่เยอะ
นั่งลงเลย นั่งลงนั่งลง นั่งแล้ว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 
เฮ้ย
ถอยลูกถอยถอยถอย
เอาละให้ปออะไร
มามานี่มามา ออกมาแล้วออกมาแล้วลูกถอย
เด็กกินคนไทยรู้จริงๆไปไปไปขอทำร้ายกันเลย คนดูไปงานแล้ว
โอ้โอ้
แม่ไม่ทันใจอ่ะ เห็นไหมว่าหนูไม่กินเวลาหนูกินแม่ก็ป้อนไม่ทันอ่ะ
นั่น
ตัวจับ
พ่อไปบูอีกตัวหนึ่ง พ่อ
ครับ
ไปบูอีกตัวหนึ่ง อยู่หน้าพ่อ
เรียนทำจ่าย
อืมอาจจะงามจ้า
พ่อมีตัวหนึ่งกันนี่ พ่อตัวอีกตัวหนึ่งอยู่นี่เนี่ย พ่อเนี่ยไปบุญอีกตัวหนึ่ง
ลำลำ
ไปเหมือนมาแล้วไปเหมือนมาแจมด้วยแล้ว ไหนไปที
ได้ไหมไอ้ไอ้ทีมนะครับ
ทีม
ดำนะครับ ดำครับพ่อ ดำเจ้าแกงคุยข้าวชมไง
มาแล้วมาแล้ว มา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 หัวหัวหัว ใบบุญ
โอ้ไม่ได้
มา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  มาแล้วมาแล้ว
เดินพาไปเลย พาไปครับ
ทีม เนี่ยหกนาทีแล้วก็จะบอก
ก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็บรรยากาศดีๆตอนเช้าครอบครัวของเราเนาะก็ประมาณนี้ครับตื่นเช้ามาก็มาป้อนอาหารช้างเล่นอยู่กับช้างมีทั้งช้างมีทั้งสุนัข
ไปที่ป่ะ
มีทั้งไก่เต็มไปหมดพี่น้องเอ้ย
นี่
ตื่นเช้ามาก็ประมาณนี้แหละครับผม แล้วก็มีภารกิจจะไปตัดอาหารต่อครับวันนี้
นี่
นะครับอยู่ประมาณนี้ครับผมอยู่ประมาณนี้
นั่นไง เห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ก้อนตัวดิน
โอ้ไปชนกล้องแล้วควันมวยไปชนกล้องแล้ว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 
สวัสดีจ้า หนูมาทักทายกล้องจ้า ทักทายแม่แม่ๆจ้า
โอ้ยมาครับ นี่ครับแม่ ใบบุญตามแล้วใบบุญตามแล้ว แม่เหมยด้วยหนูด้วยแม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นภาพความน่ารักของครอบครัวเราครับ ให้ใบบุญด้วย
มาแล้ว ไปบุญ
ใบบุญจะไล่ไก่อย่างเดียวใบบุญเรื่องไก่ถนัดมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ใบบุญแม่เมยกินหมดแล้วแม่เมยกินของหนูหมดแล้ว
พ่อแตกแก้มนึกว่ามี ไอ้แตกแก้มลมอ่ะ ลมมันแตกแล้ว โอ้โหแม่พ่อทำไมทำไมแม่มันอยู่ตรงนี้
นะครับทั้งไก่ทั้งสุนัขเป็นครอบครัวเล็กๆครับครอบครัวของเราแต่เป็นครอบครัวที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าเป็นครอบครัวที่เลี้ยงช้างเนาะเราก็เอาความสุขของช้างเป็นหลักนะครับผมถ้าช้างได้ทานอิ่มเราก็อิ่มไปด้วยนะครับผมถ้าช้างไม่มีอาหารกินเราก็ไม่สบายใจเนาะ
ไอ้ลม
นี่คือความรักระหว่างคนกับช้างนะครับผมซึ่งมีให้กันมาโดยตลอดนะครับ นะครับทั้ง
พ่อมีหมาด้วย
ควานหมวยก็เลี้ยงใบบุญเป็นอย่างดีครับเนี่ยครับจากคนที่ไม่เคยเลี้ยงช้างเลยครับมาอยู่ที่นี่ก็รักช้างเนาะควานหมวยยังไม่เคยเลี้ยงช้างเลยนะครับ
ไอ้
พอมาอยู่ที่นี่รู้จักเลี้ยง
แม่เหมยแม่เหมยแม่เหมยโตมาแล้วโอ้
ดูครับเสียง คาราเกต
เตะไกล
เตะไกลเลยเหรอ
ใช่ โอ้ไม่ เอามือมาเข้าใกล้แล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
ทำไมไม่เข้าใกล้แล้ว
นี่ครับจะไปอย่างเดียวเขาจะไปเนี่ยแม่เหมยก็มาเล่นด้วย
โอ้โหโอ้โห ฮะโอ้โห แล้ว
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านในการติดตามรับชมนะครับนี่คือวิถีคนเลี้ยงช้างของเราครับผมเนี่ยครับบันท้ายเนี่ยโอ้ยเนาะ
ตอนนี้
ไปเลยควานหมวยพาไปเข้าบ้านไปเดี๋ยวนี้พ่อพาไปตัดหญ้า
ฮะ เอาไปด้วย
เออไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่อะพ่อสั่งไปด้วย
เออไปช่วยพ่อเหรอ
ตอน ใช่อะพ่อกลัวรถ ที่โคลนอีกอ่ะ
โอ้กูเราติดขี้โคลนอีก
ไปด้วย
ก็ขอบคุณครับและขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เลยขอบคุณครับขอบคุณ เอฟซี
ขอบคุณค่ะ
ท่านการติดตามรับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องนิว Channel ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย